ฟิลเลอร์ปลอมต้องยอมรับเลยว่ามันเยอะมากๆจริงๆสมัยนี้แล้วคือเขาทำมาค่อนข้างที่จะเนียนมากๆเลย ฟิลเลอร์ปลอมต้องยอมรับเลยว่ามันเยอะมากๆจริงๆสมัยนี้แล้วคือเขาทำมาค่อนข้างที่จะเนียนมากๆเลยทั้งกล่องเอยบางทีสแกนนะคะสแกนยังขึ้นเว็บด้วยเลยแต่ ไม่ใช่เว็บบริษัทอ่ะเขาเขาสร้างเว็บปลอมขึ้นมาอีกเว็บนึงคือแบบสุดยอดมัน advance มากสมัยนี้เพราะฉะนั้น ผู้บริโภคจะค่อนข้างต้องใช้ความระมัดระวังในการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็เลือกสถานบริการแล้วก็เลือกคนให้บริการอีกทีนึงง่ายๆคือเลือกของเลือกคลินิกเลือกหมอดีๆเลยนะคะเพราะว่าของปลอมระบาดมากๆทีนี้เนี่ยฉีดของปลอมแล้วจะเกิดอะไร ก็ต้องย้อนไปที่ว่าของปลอมเนี่ยมันทำมาจากอะไรของปลอมเนี่ยแน่ๆเลยเขาไม่ได้ใช้ตัวตั้งต้นที่มันได้มาตรฐานเขาใช้ตัวเลียนแบบ มันจะคล้ายคือหลังฉีดไปปุ๊บเนี่ยเหมือนจะสวยนะแต่เนื่องด้วยคุณคุณสมบัติมันอะมันมันไม่ได้เหมือนของจริงเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการย้วยค่ะการย้วยการย้อยการไหล นะคะ และที่สำคัญคือเรื่องของการติดเชื้อนะคะ วิธีการตรวจสอบของแท้นะคะแต่ละยี่ห้ออะค่ะวิธีการเช็คไม่เหมือนกันอันดับแรกเลยที่เขาจะชอบโฆษณากันคือสแกนข้างกล่องสแกน คิว อาร์ code ข้างกล่องดูได้เลยอ่าเต็งจะเช็คกล่องเนาะต้องเป็นกล่องปิดสนิทซีลทุกอย่างจะต้องดีนะคะสติกเกอร์ต่างๆจะต้องดีนะคะอย่างเช่นทุกทุกยี่ห้อค่ะจะมีสติกเกอร์ของเขาติดอย่างดีนะคะมีหมดเลยนะคะจะต้องดูค่อนข้างแน่นหนาและไม่เคยถูกแกะมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะซีลจะค่อนข้างดีไม่ดีจะต้องมีใบเอกสารกำกับยาติดอยู่ด้วยนะคะ คนไข้มีสิทธิ์ที่จะถาม คุณหมอที่ฉีดได้เลยนะคะว่าขอดูกล่องหน่อยขอแกะต่อหน้าเลยอันนี้เป็นสิทธิ์ของคนไข้ที่พึงจะได้อันนี้จะต้องถามไม่ใช่ว่าหมกหลังคลินิกเอาอะไรมาฉีดให้อันนี้ไม่ได้ไม่ควรไม่ควรรับบริการในจุดๆนั้น อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยคนไข้ได้นะคะก็คือว่าแกะกล่องต่อหน้าเลยอันนี้แนะนำเลยนะเพราะว่าในแต่ละกล่องเนี่ยมันจะบรรจุเพียงหนึ่งหรือสองซีซีเท่านั้นแล้วแล้วแต่รุ่นนะคะสมมตินะสมมติหมอจะแกะออกมานะพอแกะออกมาปุ๊บกล่องต้องซีลปิดก่อนแกะนะแกะซีลแกะทุกอย่างให้คุณหมอแกะให้ดูเลยมันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคนไข้ซีลในนี้เขาก็จะใส่เลขล็อตยี่ห้อล็อตทุกอย่างเหมือนกันนะคะแล้วซีลตรงนี้จะยังไม่ต้องถูกจะยังไม่ถูกเปิดมันจะเหนียวเหนียวแน่นๆแล้วองค์ประกอบอยู่ในนี้ค่ะจะต้องประกอบด้วยฟิลเลอร์หนึ่งหลอดและเข็มที่เขาแถมมาให้นะคะตัวนี้ก็จะต้องดูแน่นหนาเช่นเดียวกันอย่างที่สองเลยเนี่ยมันจะมีคล้ายๆลักษณะเขาเรียกว่าใบเสียภาษีที่ถูกต้องใบเขาเรียกว่ากำกับภาษีอากรหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้จะมีอยู่ทุกกล่องนะคะคนไข้มีทุกกล่องนะคะ อย่างที่สามเลยเนี่ยค่ะวันหมดอายุ มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าหรือหมดอายุไปหรือยังในเรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code ดูนะคะจะต้องบอกก่อนว่าคนไข้จะได้รับการโฆษณามาเยอะว่าของจริงของแท้สแกนดูได้เลยนะคะแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกยี่ห้อที่จะให้คนไข้สแกนดูได้ซึ่งพอคนไข้สแกนปุ๊บมันจะขึ้นเลขนะคะขึ้นเลขล็อต อย.ที่ถูกต้องและบางยี่ห้อจะดีไปยิ่งกว่านั้นก็คือ อันเนี้ยได้รับการสแกนครั้งที่เท่าไหร่ อ่ะอันนี้เป็นความรู้ที่คนไข้จะต้องละเอียดขึ้นไป มันจะขึ้นเลยว่าคนไข้สแกนกล่องเนี้ยถูกสแกนครั้งที่เท่าไหร่หรือสแกนไปหรือยังนะคะถ้าเป็นการสแกนครั้งแรกหรือยังไม่เคยสแกนมาก่อนคนไข้สบายใจได้เลยว่ากล่องเนี้ยถูกเปิดเพื่อคนไข้ครั้งแรกครึ่งหนึ่งสแกน คิว อาร์ Code ค่ะอีกครึ่งหนึ่งไม่มี คิว อาร์ Code ให้สแกนอ้าวแล้วเราจะตรวจเช็คยังไงวิธีการก็คือคนไข้จะต้องขอกล่องหรือเลขที่กำกับอยู่ข้างกล่องค่ะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะมันจะมีเลขล็อตอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เอาไป search ในเว็บ ไป search ในเว็บนะคะเพื่อดูว่าเอ๊ะของจริงของแท้ไหมเปิดไปหรือยังของปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนย้อมแมวไหมอย่างเงี้ยค่ะหลายยี่ห้อค่ะจะใช้วิธีการเอาเลขล็อตไป search ในเว็บค่ะถามคุณหมอเลยว่าอยากจะตรวจสอบว่ากล่องเนี้ยค่ะของแท้ไหมยี่ห้อเนี้ยทำยังไงทำให้ดูหน่อยก่อนฉีดเช็คคลินิกสามารถเช็คได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆว่าคลินิกนี้ได้ขอขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะคะมีการจดทะเบียนอย่างไงคุณคนเจ้าของคือใครคุณหมอดำเนินการคือใครตัวนี้ก็สามารถเช็คคลินิกได้นะคะอย่างที่สามเช็คตัวหมอค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าหมอเถื่อนเยอะนะคะวิธีการเช็คหมอง่ายที่สุดเลยค่ะคนไข้ให้คนไข้ขอชื่อนามสกุล ที่เป็นชื่อนามสกุลปัจจุบันนะคะเพราะบางท่านจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลชื่อนามสกุลปัจจุบันไป search ในเว็บของแพทยสภานะคะเดี๋ยวจะขึ้น ลิงก์ให้ดูนะคะ ซึ่งพอ search ปุ๊บเขาก็จะขึ้นเลยค่ะจะมีรูปก่อนรูปแล้วก็เป็นชื่อนะคะแล้วก็บอกว่าคุณหมอท่านนี้จบมาตั้งแต่ปีไหนนะคะมีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไหนนะคะซึ่งจะระบุไว้หมดซึ่งชื่อต้องตรงกับหน้าคนไข้ก็ cap มาเลยแล้วพอมาถึงคลินิกดูด้วยว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าตัวนี้ค่ะเพราะหมอทั้งประเทศไทยอะค่ะ จะต้องมีชื่ออยู่ในเว็บแพทยสภาค่ะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่สบายใจที่สุดนะคะ